สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำกระเป๋าถือ แบบง่ายๆค่ะ ตกแต่งด้วยโบกระดูก เม็ดลูกปัดทรงกลมสีทองนะคะ 2 เม็ดแล้วก็หูกระเป๋าก็ใช้ลวดเบอร์ 24 ที่เราใช้ทำ ผ้าไตรค่ะ ก็เอาลวดมาดัดโค้งแบบนี้ไว้ ทำไว้ทีเดียว จะได้ประหยัดเวลานะคะ วิธีการก็คือหาขวดกลมๆมา 1 อันให้ความกว้างมันประมาณหูกระเป๋าตรงนี้ แล้วเราก็เอามาวัด ดัดโค้งเป็นครึ่งวงกลมค่ะ โค้งมาตามแนวแบบนี้ แล้วก็ ตัดค่ะ ตัดให้ปลายมันเท่ากัน ตัวกระเป๋าใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ความยาว 22 นิ้วนะคะ 4 เส้น แล้วก็พับครึ่ง จากนั้นก็จะ พับ ดึงมาทางขวานะคะ เป็นสามเหลี่ยม พับลง พับไปด้านหลัง พับ มาด้านหน้า ด้านล่างพับขึ้น พลิกกลับด้าน แล้วก็สอดล็อกริบบิ้นค่ะ เราจะทำแบบนี้ทั้ง 4 เส้นเลยค่ะ ได้ 4 เส้นแล้วเอามาตั้งฐานนะคะ สานลายขัดกัน ทับลงไป เส้นที่ 3 ก็ทับ แล้วก็ บิดลงด้านล่าง อันนี้เราใช้สก๊อตเทปแปะไว้นิดนึงนะคะ จะได้สานง่ายแล้วก็ไม่หลุด หรือถ้าไม่มีก็ใช้เป็นแม็กก็ได้ค่ะ เส้นที่ 4 ก็พาดทับ พักลง พักขึ้น ได้แล้วนะคะ เริ่มสานกันเลย เราจะเริ่มจากเส้นที่ 3 ขวา นะคะ แล้วไป 3 ซ้าย นับ 1 2 3 4 เส้นนี้เส้นที่ 3 เริ่มเลยค่ะ เส้นนี้อยู่ด้านบนนะคะ เราบิดลงไปด้านล่าง ให้ดูตามแนวเลย ให้มันสานขัดกันนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็มานับ 3 ฝั่งซ้าย 1 2 3 ซ้ายอยู่ด้านล่างหยิบขึ้นมา ขัดขึ้นมาด้านบน แล้วก็เอามาขัดกันตรงกลางอีกทีหนึ่ง จากนั้น ใช้นิ้วชี้นิ้วกลางซ้ายหนีบแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่ม เส้นที่ 2 ขวา ก็จะไป2ขวา1ขวาแล้วก็ไป2ขวา2ซ้าย1ซ้ายนะคะ ก็ หยิบขึ้นมา เส้นนี้ลงล่างแล้วเส้นนี้ขึ้นบนค่ะสลับกันนะคะ ดูแนวเอาเราไม่ต้องจำค่ะ อันนี้ลงแล้วอันนี้ก็ขึ้น แล้วก็ขัดไป ซ้าย ซ้ายก็ลงเพราะเส้นนี้ขึ้นใช่ไหมคะเส้นนี้ก็ลง แล้วก็ขึ้น แบบนี้ ตามมาด้วยฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายก็ ซ้าย2นะคะอันนี้ก็ เส้นนี้ ขัดขึ้นมาด้านบนแล้วเส้นนี้ต้องลงล่าง เรียงเส้นกันดีๆนะคะถ้าสลับแล้วมันจะไม่เป็นทรง ขึ้น ลง ขึ้น ตามมาด้วยเส้น1ซ้าย1ซ้ายเส้นที่2มันลงไปละเส้นซ้ายก็ หยิบขึ้นมา ขึ้น ลง ขึ้น ลง ได้ปากกระเป๋าแล้วค่ะ ดึงเลย จากนั้นเราจะสานก้นกระเป๋านะคะอีก2รอบ รอบนี้จะสาน จาก2ขวา1ขวาแล้วไป2ซ้าย1ซ้ายเป็น1รอบ จะสานแบบนี้อีก2รอบเพื่อให้ได้ก้นกระเป๋า ไปเลยค่ะรอบแรก1 2ขึ้นค่ะ2อยู่ล่างบิดขึ้นมาขึ้น ลง ตามด้วย1 1ขวาค่ะลง ขึ้น ทีนี้มานับทางฝั่งซ้าย2ซ้ายนะคะเส้นนี้ขึ้นอยู่ผลักลงไปค่ะ ลง ขึ้น ลง ขึ้น ตามมาด้วยเส้น1ซ้ายค่ะ1ซ้ายเส้น2ลงไปละ1ซ้ายขึ้นมาขึ้น ลง ขึ้น แล้วก็ลง นี่ค่ะ ได้เป็นก้นกระเป๋าแล้วค่ะดึง ให้กระชับแล้วสานก้นกระเป๋าแบบเมื่อกี้อีก1รอบก็คือ ขวา2ขวา1ซ้าย2ซ้าย1ค่ะเริ่ม ขวา2ขึ้น ลง ขวา1ลงขึ้น ซ้าย2ค่ะซ้าย2ขึ้นอยู่ผลักลงไป ลง ขึ้น ลง ขึ้น ซ้าย1ค่ะ ขึ้น ลง ขึ้น ลง ได้แล้วเป็นทรงกระเป๋าแล้วค่ะ ก็ดึงให้กระชับเลย จากนั้นก็ใส่เหรียญก่อนนะคะ ก่อนจะเก็บริบบิ้น ใส่เข้าไปแล้วก็เก็บตามแนวได้เลย สอดลง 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 ฝั่งนี้ก็สอดมาแนวนี้นะคะ ตกแต่งหูกระเป๋ากันนะคะ ก็เอาเม็ดลูกปัด สอดเข้าไปก่อน1เม็ด แล้วก็ จิ้มลงไป1ฝั่งก่อน แล้วก็ยิงปืนกาว ได้แล้วค่ะ